ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 2 สิงหาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เดินทางแล้วดีนะคะ เดินทางแล้วประสบความสำเร็จนะคะ เดินทางได้โชคได้ลาภนะคะ ระวังในเรื่องของการขับรถนะคะ อย่าใจร้อน อย่าอารมณ์ร้อนนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ มีคนทำให้คุณหงุดหงิดนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะ ช่วงนี้สุขภาพนอนไม่ค่อยหลับนะคะ คิดหนักคิดมากคิดเยอะกังวลนะคะ หลับหลับตื่นตื่นนะคะ ระวังในเรื่องของสายตากระดูกสันหลังนะคะ ช่วงนี้รู้สึกอึดอัดไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว รู้สึก สุขภาพจะมีปัญหานะคะ เดินทางค่อนข้างดีนะคะ คุณมีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะ ในช่วงนี้ มีโอกาสได้เดินทางไกลเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ และเดินแล้วมีโชคมีลาภนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีเหลือง สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 113 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ